เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้นะฮะอยู่กับผมเทพอดข้าวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาไปดูนะครับผมความลับในเกม Free Fire นะครับวันนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด สาม ความลับนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามีความลับอะไรแล้วก็แปลกแล้วก็ใหม่แล้วก็เท่แล้วก็เฟี้ยวแล้วก็ฟ้าวแค่ไหนนะฮะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปช่วงที่ว่าผมทำความลับในเกม Free Fire กันเลยนะฮะผม
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
เอาละครับผมเรามาเริ่มที่ความลับแรกกันเลยนะครับ ความลับแรกนะครับ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆโปรนะครับ ให้เรานะครับผมกดสเก็ตบอร์ดนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมให้เรากดพุ่งแล้วก็กระโดดไป หลังจากนั้นให้เราพับหน้าจอนะครับ ในมุมมองของเราเองมันจะเป็นแบบว่าพับหน้าจออยู่อย่างนี้นะครับ แต่ในมุมมองของคนอื่นนะครับ มันจะเห็นเรา คล้ายๆกับโปรเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองตัวบอทผมอีกตัวหนึ่งเนาะก็ผมเอารหัสแฟนผมเข้าไว้เนาะเดี๋ยวเราดูมุมมองนะครับ นี่ในมุมมองผมมันก็จะเป็นเหมือนโปรนะครับ มันก็จะแบบขี่สเก็ตบอร์ดลอยฟ้าอยู่งี้เลยนะฮะอ่าคนทั้งเซิร์ฟนะครับ เห็นเราก็จะเห็นเราลอยฟ้าอยู่งี้นะ ก็คือแบบเป็นไงเท่ปะทุกคน <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับความลับนี้ก็ลองไปทำเล่นแล้วก็ลองให้เพื่อนดูได้นะครับว่า เฮ้ยเราลอยอยู่บนฟ้าแล้วว่ามันเท่หรือเปล่า เราก็สามารถเอาไปทำคลิปลง TikTok ได้นะครับอ่ะวิธีการลงก็ ง่ายๆนะครับผมให้เรากดเข้าเกมมันก็จะ หายติดอ่าความลับนี้นะครับ นี่ แค่นี้ง่าย ๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับความลับนี้มันก็ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวเราไปดูความลับต่อไปกันเลยนะครับ ว่ามันคือความลับอะไรนะครับผม ความลับต่อไปนะครับ ผมเป็นทางลัดนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรนะฮะก็ให้เรานะครับ ผมไปเอาไอ้เจ้าลูกเต๋ามานะฮะกี่ลูกก็ได้นะครับผมอ่า เดี๋ยวผมจะพาเอาลูกเต๋านะครับ ผมไปไว้ใน อ่าที่ว่าเป็นด่านที่ว่าเขายิงกันนะทุกคน เป็นด่านที่ว่าเขาทดสอบยิงกันอะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งไปแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมไม่ตัดคลิปออกแล้วกันเนาะก็เดี๋ยววิ่งไปแล้วก็ดูพร้อมกันเลยนะครับ มันก็ อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ อยู่ประมาณข้างหน้าผมนี่แหละโอเค เดี๋ยวเราจะทำการวิ่งไปเลย โอเคประมาณแถวนี้แหละ นี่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 มันจะมีช่องเข้าอยู่นะครับ ตรงนี้ อ่ะนี่ เดี๋ยวผมขอปาลูกเต๋าเล่นก่อน ไม่รู้ว่าเขาวิ่งตามผมมาทำไมนะ หลังจากนั้นนะครับผมให้เรานั่งหันหน้าประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เราปาลูกเต๋าไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นลูกเต๋ามันจะดันเราเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นไง อ่าหลังจากที่ลูกเต๋าดันเราเข้าไปเสร็จนะครับ ให้เราแบบว่า จะบอกไงอ่ะ หามุมที่ว่ามันเป็นมุมดีๆนะครับ บางทีตัวมันก็จะหายเองอย่างนี้นะทุกคน ให้เราหามุมหรือว่าหาเหลี่ยมที่มันดีๆนะครับ ที่คิดว่ามันสามารถเข้าไปในด่านอ่า ที่ว่าเรายิงปืนได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตหาเหลี่ยมดีๆก่อนผมไม่รู้ว่าจะเอาเหลี่ยมไหนดีทุกคนมันมันเข้าได้หลายทางอยู่แล้วแต่ว่า ผมอยากให้มันแบบทีเดียวได้เลยอะอ่ะผมจะเอาเหลี่ยมประมาณนี้แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเมื่อเราคิดว่าเออตรงนี้สามารถเข้าได้แน่นอนแล้วนะครับ ให้เรานะครับผมกดสเก็ตบอร์ดเนาะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตดูดีก่อน ถ้าเราเอาประมาณตรงนี้ อ่ะเอาตรงนี้แหละทุกคนมันน่าจะเข้าได้นะครับ นี่นี่ประมาณตรงนี้แหละอ่ะหลังจากนั้นก็กดสเก็ตบอร์ดเลยนะครับ เห็นปะเมื่อเรากดสเก็ตบอร์ดมันก็จะสั่นๆอย่างนี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเด้งเข้ามาเองเห็นปะอ่า โอเคนะครับ หลังจากนั้นทุกคนจะสังเกตว่าผมสามารถเอาลูกเต๋าเข้ามาปาในนี้ได้นะครับ นี่เห็นปะลูกเต๋าที่ผมปาเนี่ย นี่ นี่เป็นไง โอเค เดี๋ยวเราจะทดสอบดูกันนะฮะว่าลูกเต๋าที่ผมเอามาปาในเนี้ย แล้วถ้าผมกด กลับไปแล้วผมเข้ามาใหม่ลูกเต๋าผมจะยังอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าหาที่ปาลูกเต๋าแอบๆไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปเอา ice wall ดูก่อนละกันนะว่า ice wall ที่ว่าเราเก็บอ่ะมันสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยว นี่ ice wall ก็สามารถใช้ได้ทุกคน นี่ เป็นไง ice wall ก็ใช้ได้ลูกเต๋าก็ปาได้อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่า ปาลูกเต๋าซ่อนๆไว้แล้วเดี๋ยวผมจะลองออกเกมเข้าใหม่ดูนะครับ ว่า ลูกเต๋าผมจะยังอยู่หรือเปล่านะครับ ผมซ่อนไว้ในนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมซ่อนไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตออกเกมเข้าใหม่กันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าลูกเต๋าผมจะอยู่ในนี้หรือเปล่าเนาะโอเค นี่ผมออกเกมแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูลูกเต๋าของเรานะครับ โอเค ยังอยู่ในนี้ไหม นี่ไง เฮ้ยลูกเต๋าเราก็ยังอยู่ทุกคน <laughs> นี่เล่นได้ด้วย <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวเรารอค้อนมาหาฟาดหัวคนเล่นดีกว่า ยังเฟี้ยวอ่ะ เออฟาดหัวคน อันนี้ฟาดตัวนี้แหละ ให้มันหัวใหญ่ๆในนี้แหละ ทุกคนจะได้โดนเขายิง นี่ไง <laughs> โอเคสำหรับความลับนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความลับสุดท้ายเลยนะครับ ก็เป็นความลับแถมหรือว่าจะเรียกว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับ บางคนก็รู้แล้วบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ เป็นเทคนิคขับรถดูแผนที่ได้นะครับ ในมือถือของเรานะครับ ถ้าสมมุติว่าจังหวะที่ว่าเราขับรถอยู่อะเราจะไม่สามารถดูแผนที่ได้เว้ยทุกคน เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ เนี่ย ถ้าสมมติว่าผมขับรถดูอยู่นะครับ ผมจะไม่สามารถดูแผนที่ได้เว้ยทุกคน มันจะ เนี่ย มันจะหยุดนะครับ ถ้าเราขับรถไปแล้วดูแผนที่ไปอะแต่ว่าผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะมาบอกคนดูนะครับว่าถ้าเราอยากขับรถไปด้วยดูแผนที่ ไปด้วยเราต้องทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นกดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วเลือกการควบคุมเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมให้เปลี่ยนเป็นอ่าการควบคุมขับรถแบบมือเดียวนะครับ อ่ะหลังจากที่เราเลือกขับอ่าการควบคุมขับรถเป็นแบบมือเดียวนะครับ แล้วเราลองขึ้นรถดูนะครับ จะสังเกตว่าปุ่มเหยียบคันเร่งกับปุ่มเบรกมันจะหายไปนะครับ มันจะให้เรา ใช้ปุ่มกดเดินในการขับอ่าแค่มือเดียวนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เราก็จะสามารถขับรถแล้วดูแผนที่ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราลองดูนี่ อันนี้ผมขับรถนะครับ ขับมือเดียวเนาะโดยการใช้ปุ่มกดเดินนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เห็นว่าผมกดดูแผนที่มันก็ยังขับรถได้นะทุกคน อ่านี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะคนที่รู้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเคผมก็สวัสดีก็ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมก็ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม